มาค่ะทุกคนนกพามาเก็บเห็ด ดำวันนี้ ป่าใกล้บ้าน ฝนก็รินนิดหน่อย ตกนิดหน่อย โอ้ดูขาสิ คน มีอยู่ เห็ดดำ เนี่ยแถบตรงเนี้ยเธอ เห็ดดำ ทำไมเหรอ ไม่ใช่ มันมืดไง วันนี้ไม่มีแดด ตามสบายเลย แล้วแต่สะดวก เลือกเอา โอ้ดูขา อู้ดอกนี้ มันมีให้เก็บแล้วดอกตุมๆอ่ะ ส่วนใหญ่มันโตหมดแล้วอ่ะ
แต่บางคนเขาก็ไม่ค่อยชอบนะ โอ้ยอย่าไป
มาค่ะทุกคนเก็บกันต่อ อู้นี่ดอกสวยมาก ไม่มันมาเดินบ่อยไง มันก็จะรู้ไง ว่าเห็ดมันอยู่ตรงไหน วันนี้มากับเพื่อนสาวค่ะ ก็เลยเก็บไปด้วยคุยไปด้วย
พอที่จะจำพิกัดได้ไง
ป่านี้เดินจน รู้ทุกซอกอะ
อืม ขามันเล็ก
ขามัน สวยอยู่นะเนี่ยขาใหญ่ๆอวบๆอะ
ไอ้ขานางแบบไม่ค่อยอยากได้
เหรอ
ไอ้อย่าง
อยากได้ขาตันๆเหรอ
เออขาตัน
โอเคก็ไปเก็บขาตันๆ โอ้ยฝนจ๋าอย่าเพิ่งลง
อย่าเพิ่งลง อย่างพี่ปานีแกน่าจะทำคลิปที่
โอ้ขา ฝน หยุดให้สักหน่อยเถอะ
อุ่นเหรอ
โอ้ขา ดูทุกคนนกให้ดูเห็ด ดู
ค่ะ
ป๊าด ยาวมาถึงเนี่ย ดูสิ ดูสิทุกคน เนี่ย แต่ฝนก็ตก นี่ดูกลุ่มเล็กๆที่นกถ่ายอะ คลิปสั้น ที่ทิ้งไว้คราวก่อนนะดูทุกคนดูสิ แต่มันเละ เละมากฝนเพราะว่าฝนมันตกดูค่ะทุกคนนกให้ดูว่าเห็ดมันเยอะขนาดไหน แต่นกอาจจะไม่ได้เก็บนะคะทุกคนเพราะว่าฝนมันตก ดูสิ ดูเห็ด เยอะมาก ดูค่ะ ดู นู่นยาวขึ้นไปหนึ่งทั้งแถบดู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  เนี่ยค่ะดูคน เห็ดดำเยอะมาก แต่ว่าฝนมันเริ่มตกหนักแล้วอะค่ะ เก็บไม่ทันแน่นอน ดูทุกคน เห็ดดำ ดูสิ ยาวไปถึงเนี่ย ดูสิ แต่เราต้องตัดใจเดินออกจากป่าค่ะทุกคน เพราะว่า ฝนมันตกเรื่อยๆ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เปียกมาลอกมาแลกกันหมดแล้วค่ะ แต่จะให้ดู หนูจะให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหน ดูสิ ไว้คราวหน้าเราค่อยมาเก็บป่านี้ใหม่ เนาะทุกคน แต่ก็พอได้นะคะ ดูในตะกร้าหน่อย นี่ ได้อยู่แต่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะว่าฝนมันลงหนักมากค่ะทุกคน โอ้มันเละมากค่ะทุกคนดู นกเอาแต่ดอกที่มันเก็บได้นะคะทุกคนอาจจะเก็บเห็ด แบบว่าไม่ค่อยสะอาดแล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่วันนี้ค่ะเพราะว่า ฝนนะเนาะ ตอนนี้เสื้อก็เปียก ด้วยค่ะทุกคน มาอีกแล้วฝน โหเยอะมากเห็ดดำ เก็บแบบรีบๆฝนก็ตก อาจจะลุยไปหน่อยค่ะทุกคน ดูนู่น ยาวไปนู่น
คนเก็บเลย
เก็บเท่าที่พอเก็บได้ค่ะทุกคนเพราะว่าฝนมันตก แล้วเห็ดมันก็เปราะมากเนาะ เห็ดมันเละมากอะ่ะ เพราะมันได้น้ำเยอะไง มันก็แข็ง ค่ะทุกคนเก็บ ตรงนี้เสร็จ นกก็จะออกจากป่าแล้วนะคะเพราะว่าฝนมันตก ยังไงนกก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมคลิปของนกนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน อีกนิดเก็บอีกนิดนึง ก็จะออกละ สวยอะมันสวยเหมือนดอกไม้เลยเนาะ แต่เปราะมาก เละ ดูสิขนาดเก็บ ยังไม่หมดเลย ขอดูตะกร้าหน่อย นี่ นี่ด้วย